สวัสดีครับผม 24 ธันวา 2566 ครับนี่ชุดที่ 4 ฮะ ชุดที่ 4กำลังเจาะ ฝังเหล็กให้อยู่ครับ ชุดที่ 4 3ชุดเราเสร็จแล้วครับ 1 2 3แล้วก็4ชุดนู้นครับ เสร็จแล้ว สวยๆแบบนี้เลยครับ อกเราได้สวยเราก็ติดแบบนี้เลยครับ อกเราได้สวยแบบนี้เลยครับนี่ครับ สวยแบบนี้เลย อกเรา ไม้สักทองแท้ครับนี่ครับ สวยแบบนี้เลย ใครสนใจประตูโบสถ์ประตูวิหาร ประตูพระธาตุติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับไม้สักทองฮะไม้สักทองแท้ฮะ หน้ากว้าง 80 เซนครับ ไม้แผ่นเดียวครับ ไม้แผ่นเดียวหน้ากว้าง 80 เซนเหลืองเป็นทองแบบนี้เลยครับ สนใจก็ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้นะครับประจำวันที่ 24 ธันวา 2566 ครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม